เราคงเคยได้ยินนะ คำพูดที่ว่า หนังท้องตึงนะ หนังตาก็หย่อน หมายความว่าพออิ่มมากๆนี่ก็ง่วง มันก็แสดงถึงความสัมพันธ์นะระหว่าง ท้องกับสมองนะเพราะว่าความง่วงเนี่ยมันก็เกี่ยวพันกับสมอง ง่วงหลับตื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องของสมอง ท้องกับสมองนี่มันก็สัมพันธ์กันนะ อาจจะมากกว่าที่เราเคยเข้าใจ บางอย่างเราก็พอจะเห็นได้นะเช่น ถ้า ท้องอิ่มนะ มันก็ พอที่จะคิดอะไรได้ แจ่มชัดนะเพราะว่าไม่มีความหิวมารบกวนรังควาน ถ้าคนเราหิวแล้วนี่การเรียนรู้มันก็ลำบาก นะไม่ใช่เฉพาะเรียนรู้ทางโลกนะทางธรรมด้วยก็เหมือนกัน ท้องมันก็ส่งอาหารไปเลี้ยงสมอง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรารู้ดี แต่ถ้าหากว่า ท้องหรือกระเพาะทำงานมากไปนะ สมองก็ อาจจะขาดเลือดในการที่จะ ใช้ในการทำงานมันก็เลยง่วง แต่เดี๋ยวนี้เขาพบว่า ความสัมพันธ์นะระหว่างท้องหรือพุงเนี่ยกับสมองนี่มันมีมากกว่านั้นนะ มันไม่ใช่แค่ ให้คุณอย่างเดียวนะอาจจะให้โทษก็ได้ อย่างเมื่อเร็วนี้เขาพบว่าเนี่ย คนที่อ้วนมากๆเนี่ย โดยเฉพาะในวัยกลางคนเนี่ย พอถึงวัยชราหรือเป็นผู้สูงวัยเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นโรคความจำเสื่อมได้มาก มากกว่า คนที่ ไม่ได้อ้วนนะ ในขณะที่อยู่ในวัยกลางคน ไอ้โรคความจำเสื่อมนะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็เป็นปัญหาใหญ่นะ ของผู้สูงวัย แล้วก็มันก็มีแนวโน้มว่า จะมีคนเป็นโรคนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะ มันไม่ใช่แค่ลืมโน่นลืมนี่อย่างเดียวนะ อันนั้นยังเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่ามันหนักกว่านั้นนะ ลืมลูกลืม ผัวลืมเมียลืมพ่อลืมแม่ลืมแม้ทั้งลืมว่าตัวเองเป็นใครเนี่ยอย่างโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรค ที่เกี่ยวความจำเสื่อมที่รุนแรงมากแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็เป็นกันมากขึ้นเรื่อยๆ พออายุ90 80เข้าเอาละเริ่มแล้วมีอาการแล้ว แล้วที่เขาแปลกใจคือว่ามันมีแนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นนะ40 ปีที่ผ่านมานี่คนเป็นโรคความจำเสื่อมนี่เพิ่มถึง3เท่าตัว มันเป็นการ เพิ่มที่เรียกว่าก้าวกระโดดมาก และตอนนี้เขาก็พบว่าเนี่ย ไอ้ความอ้วนนะหรือโรคอ้วนเนี่ยมันก็สัมพันธ์นะกับโรค นะความจำเสื่อม นะถ้าว่าตอนวัยกลางคนนี่ น้ำหนักเยอะพุงใหญ่นะ โอกาสที่จะ เป็นโรคความจำเสื่อมในวัยชราก็จะมากขึ้น แล้วถ้าเป็นแล้วนี่ถ้าเราเป็นระดับอัลไซเมอร์นี่ก็โอ้มันก็เดือดร้อนนะ คนที่ดูแลก็ต้องรับภาระหนัก เจ้าตัวเองนะก็ขาดโอกาสนะ ถึงแม้ว่าจะมีอายุยืนนะแต่เวลาที่ ป่วยเป็นโรคนี้เนี่ยนะ ซึ่งอาจจะนานถึง10 ปี 20 ปีนี่มัน อาจจะหมายถึงความสูญเปล่าไปเลยก็ได้นะ ทั้งที่เวลาเป็นสิ่งมีค่า นะแต่ว่า มันก็สูญเปล่าไปกับการที่จมหายไปกับ โลกแห่งความฝัน นะหรือว่าปรุงแต่ง ดังนั้นการ ที่เราให้ความสำคัญนะกับการ ดูแลสุขภาพโดยเฉพาะ การรักษา ตัวเองเนี่ยไม่ให้เป็นโรคอ้วนนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวนะ ซึ่งนี่ก็สัมพันธ์กับเรื่องการกินด้วย คนเรานี่บางทีก็รู้นะว่า กินมากไม่ดีโดยเฉพาะอาหารปัจจุบันนี่ มันมีคุณภาพทางโภชนาการสูงนะโดยเฉพาะในเรื่องของไขมัน น้ำตาล นะคอเลสเตอรอล และแถมก็ราคาถูกด้วย แล้วก็อร่อยนะอร่อยกว่าเดิม นะเพราะมันมีการปรุงแต่ง สารพัด เพราะนั้นเนี่ยถ้าว่าเราไม่อยากเป็นโรคความจำเสื่อมในวันข้างหน้าเนี่ย นะ หรือว่าไม่อยากเป็นโรคอื่นๆที่รุนแรงเช่นโรคหัวใจโรคมะเร็งเนี่ยซึ่งก็สัมพันธ์กับความอ้วนเนี่ย ในการรู้จัก ประมาณในการบริโภคเนี่ยอันนี้เป็นศัพท์นะรู้จักประมาณคือรู้จักความพอดีในการบริโภคนี่สำคัญมากเลย กินแต่พอดี นะ ซึ่ง จะกินแต่พอดีได้เนี่ยนะ มันก็ต้อง มีสตินะ เพราะถ้าไม่มีสติเนี่ย พอ อาหารอร่อยเข้ามันก็กิน นะด้วยความเพลิดเพลินในรสชาติ อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้อาหารนี่มันอร่อยนะหาง่าย มีอาหารหลายชาติหลายภาษา นะแล้วก็ราคาถูกกว่าเดิม นะอาหารอิตาลีอาหาร อเมริกันอาหารญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้มันถูกกว่าสมัยก่อน และเดี๋ยวนี้อาหารก็ ถึงแม้ถูกนะแต่ว่าคุณค่าทางโภชนาการ ในแง่หนึ่งก็มีมากขึ้นนะแต่ว่า ในด้านหนึ่งก็มีโทษโดยเพราะไขมันเยอะน้ำตาลก็มาก นะ ดังนั้นการกินนะอย่างมีสติสำคัญนะ นั่นเป็นเพราะคนเราไม่มีสตินะ เราไปเพลิดเพลินกับรสชาติอาหาร เราก็เลยกินเอากินเอา บางทีเราเรียกว่ากินแบบไม่บรรยะบรรยัง นะ หรือว่าไม่รู้จักประมาณในการบริโภค ไอ้ความรู้จักประมาณในการบริโภคนี่เป็นธรรมะข้อหนึ่งนะ เป็นธรรมะข้อหนึ่ง จัดอยู่ว่าเป็นเรื่องของศีลก็ได้นะศีลเป็นเรื่องของพฤติกรรม นะ งั้นถ้าเรามีสติเนี่ยเราก็จะรู้ประมาณในการบริโภคกินแต่พอดี ถึงแม้ว่าอาหารมันจะอร่อยแต่ว่า กินมากไปเราก็รู้ว่ามันเป็นโทษ ที่จริงคนส่วนใหญ่ก็รู้นะว่า กินมากๆนี่มันเป็นโทษนะโดยเพราะอาหารที่อุดมด้วยไขมันน้ำตาลแต่ว่าห้ามใจไม่ได้เพราะขาดสติเพราะความเพลิดเพลิน หลงไหลในรสชาติ ฝึกสติไว้บ้างนะ สตินี่มันไม่ใช่แค่ช่วยใจอย่างเดียวมันช่วยกายด้วย มันไม่ใช่แค่ช่วยบรรเทาความทุกข์ทางใจแต่มันช่วย ป้องกันความทุกข์ทางกาย โดยเฉพาะจากการกินอาหารจากการเสพ กินแต่พอดีนะ อาหารอะไรที่มัน มากเกินไปนะเราก็พยายามงดซะ โดยเฉพาะอาหารที่มันหวานอาหารที่มีไขมันเยอะ นะ แต่ว่าถ้าให้ดีเนี่ย นอกจาก มีสติในการกินคือรู้ว่ากินเท่าไหร่ ถึงจะพอดีรู้จักห้ามใจเมื่อ อิ่มแล้ว หรือรู้จักห้ามใจเมื่อรู้ว่าเนี่ย อาหารที่กินของที่บริโภคนี้มัน จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพเนี่ย ถ้าเราเจริญสติให้มากกว่านั้นนะหรือว่าให้ละเอียดกว่านั้นนะยิ่งดีนะ เช่นขณะที่กินเราก็รู้ว่ากำลังกินอยู่ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของสติเหมือนกันนะ ขณะที่กินเนี่ยสังเกตว่าใจลอยใจลอยไปโน่นลอยไปนี่มันเพลิดเพลิน มันก็เลยคิดโน่นคิดนี่ แต่บางทีก็คิดไปเรื่องงานการก็ทำให้เครียด มีสติการกินคือว่าขณะที่ใจลอยตอนนั้นมันลืมตัวไปนะไม่รู้ว่ากำลังกินอยู่ แม้ปากกำลังเคี้ยว รู้จักฝึกให้ดึงจิตกลับมารับรู้อยู่กับการกิน นะ รับรู้ถึงปากที่ กำลังเคี้ยวนะอันนี้เรารู้กาย แต่พอใจมันลอยรู้ทัน ดึงจิตกลับมาไอ้การที่รู้ทันว่าใจลอยนี่ก็เรียกว่ารู้ใจนะ พอรู้ใจมันก็ทำให้มารู้กาย รสชาติของอาหารพอได้สัมผัสมันอร่อย ก็รู้นะ มันเกิดความยินดี ก็รู้นะ ไม่ปล่อยใจให้ยินดีเพลิดเพลิน รู้ว่าอร่อยนะ แต่ว่าไม่ไปหลงไหลกับมัน อาหารไม่อร่อยนะเกิดความไม่พอใจ นะก็รู้นะเรียกว่าเกิด อาการยินร้ายก็รู้ นะ อันนี้ก็ เป็นการฝึกสติเหมือนกันนะ ถ้าเรารู้จักฝึกนะ จากการกินเนี่ย มันก็ได้ประโยชน์มากนะทั้งกับ จิตใจแล้วก็กับร่างกาย ในส่วนร่างกายเราก็ กินอย่างรู้จักประมาณรู้จักความพอดี นะ ไม่ปล่อยให้ ความอยากหรือ กิเลสนี่มันมาครอบงำใจ นะ รู้จักห้ามใจไว้ได้ว่าเท่านี้ควรพอ ในส่วนก็ของจิตใจนะเราก็รู้นะว่า เนี่ย พอใจแล้วนะ นี่กำลังลืมตัวแล้วนะนี่กำลังใจลอยแล้วนะ กลับมาอยู่กับเนื้อกับพาใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว กลับมามีความรู้สึกตัวกลับมามีสติ อย่างเงี้ยมันได้ทั้งอาหารกายแล้วได้ทั้งอาหารใจ นะ เพราะฉะนั้นการมีสติเนี่ยนะกับการกินเนี่ยมัน มีความสำคัญมากนะ ทั้งต่อความผาสุกทางกายและความผาสุกทางใจ นะทางกายก็ทำให้ โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นน้อยลง นะโรคหัวใจโรคเบาหวานโรคไตวาย เกาต์หรือว่าต่อไปก็โรคความจำเสื่อม ก็น้อยลง ขณะเดียวกันสติก็ช่วยรักษาใจนะไม่ให้ ทุกข์ นะ เวลามีอะไรมากระทบนะ แล้วมันช่วยทำให้จิตใจมีกำลัง มีความสดชื่นเบิกบาน ได้ง่าย ก็ฝึกเอาไว้เนี่ยนะกับการกินนี่แหละกินอย่างมีสติ อย่าไปคิดว่าการเจริญสติจะต้องทำด้วยการเดินจงกรมการสร้างจังหวะการตามลมหายใจเท่านั้น ไอ้การกินนี่แหละนะเป็นช่วงเวลาที่เราเจริญสติแบบเป็นธรรมชาติ ขณะที่เราเดินจงกรมสร้างจังหวะบางทีเราทำผิดธรรมชาติพยายามบังคับจิต พยายามเพ่งมันจนเครียด นะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย เวลากินนี่ไม่ค่อยเครียดหรอกนะ เพราะว่าใจมันลอยง่าย นะ สิ่งสำคัญคือว่าทำให้ มีสติ นะ ไม่ปล่อยใจลอยง่ายๆทำเล่นๆไปทำนะ วันหนึ่งนี่เรากินก็10นาที15นาที20นาทีบางคนกินเป็นครึ่งชั่วโมง ได้เจริญสติ มีเวลาเจริญสติวันหนึ่งนี่ก็ ชั่วโมง2ชั่วโมงเลยทีเดียวนะ ถ้าบอกว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลานี่ไม่ถูกนะเพราะว่า ถ้ามีเวลากินก็มีเวลาเจริญสติ เราก็เตรียมรับพรนะ ชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตาพรที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิสตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีพายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สามสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาธรรม นุภาเวนาด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธรรมานุภาเวนาด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนาด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัตตาโสติภาวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด